เอาล่ะ เจ้าชายน้อย ข้าจะมอบคาถาวิเศษให้กับเจ้า ให้เจ้าสามารถขอพรได้สามข้อ อ่ะ เอาไป โอเค ท่านจะเอาไปใช้อะไรบ้างเหรอ ท่านเจ้าชายเฮอร์คิวลิสน้อย อ๋อ พรข้อที่ 1 ท่านจะเอาไปทำอะไรนะ ท่านจะเอาไปทำอะไร อ๋อ ส่งของมาให้ย่าเหรอ ได้ ท่านจะส่งของ เป็นอะไรอยู่ในนั้น เป็นอะไร เป็นอะไรอยู่ในนั้น สุขภาพดีเหรอ โอเค สุขภาพดีส่งให้ย่าเหรอ โอเค พรข้อที่ 1 สัมฤทธิ์ผลนะ ขอบใจมากนะจ๊ะ เจ้าชายน้อยเฮอร์คิวลิส พรอีกสองข้อล่ะ ยังไม่เอาใช้เหรอ อ๋อ ยังไม่ใช้นะ เก็บไว้ก่อนใช่ไหม โอเค โอเค ได้ ได้ ได้